สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมาเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วในเรื่องของลายเซ็นนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องทำตาราง เพื่อซ้อม ฝึกซ้อมในการเซ็นนะครับ ที่ผมคุยค้างกับเพื่อนๆว่าเดี๋ยว รายละเอียดเราค่อยมาคุย เพิ่มเติมกันนะครับ ก็วันนี้มาแล้วตามสัญญานะครับ เริ่มแรกที่ผมเอากระดาษ A4 นะครับ เอามาสัก 3 แผ่น กระดาษ A4 สัก 3 แผ่นนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นกระดาษ A4 ที่ใช้แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าการฝึกเขียนของเราเนี่ย ก็สามารถไปเขียนด้านที่ เขาไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเขาใช้ไปแล้ว1หน้า อีกหน้าหนึ่งมันก็เป็นหน้าเปล่าหน้าว่างอยู่ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถ ใช้ต่อในส่วนของ อีกหน้าหนึ่งได้ ในเมื่อเรามองไม่เห็นทำไมจะต้องไปเอาหน้าเปล่าหน้าว่างด้วย เรามองไม่เห็นก็จริงนะครับ แต่ตอนเขียนตอนซ้อม นะครับ เราก็ต้องให้คนที่เขามองเห็น คนที่เขาสายตาปกติเนี่ย ช่วยตรวจให้กับเรา ช่วยดูให้กับเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ถือว่ามีความจำเป็นอยู่นะครับ ที่จะต้องใช้กระดาษ หน้าว่างหน้าเปล่านะครับ ทีนี้พอเราได้กระดาษ3แผ่นมาทำยังไงฮะ เอามาใส่ในแผ่นสเลทนะครับ เอามาใส่ในแผ่นสเลท ที่ผมนำมา แบ่งปันกับเพื่อนๆวันนี้ก็คือสเลทของผมเนี่ยเป็นสเลทแบบ9แถวนะครับ ใส่กระดาษเข้าไปเสร็จเรียบร้อย ผมสอดเข้าไป3แผ่นเลยฮะรอบนี้ เพื่อว่า ทำไป1ครั้ง เราแกะออกมาเราถอดออกมาลอกออกมา ก็จะได้เป็น3แผ่นเลย3ชิ้นเลย อย่างนี้ฮะจะได้ ลด แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำนั่นเองนะครับ ทีนี้ที่ผมคุยไปวันก่อนความ กว้างหรือว่าความ กว้างของช่อง หรือว่านับจาก ด้านบนมาด้านล่างนะครับ นับเป็นแนวดิ่งนะครับ ก็คือจุดหนึ่งของช่องแรก แล้วก็เป็นจุดหนึ่ง ของช่องแรกในบรรทัด ถัดลงมา เพื่อนๆคงไม่สับสนนะครับ แต่ที่ผมบอกวันก่อนเนี่ย บอกว่าเดี๋ยวเทคนิคจะมาบอกกัน นะครับ เทคนิคตรงนี้นี่คือ พอเราเขียนหลายๆแถวเข้าเนี่ยเราจะลืมนะครับ เราจะหลงว่าเอ๊ะ เราเขียนไปถึงบรรทัดไหนแล้วนะ แถวไหนแล้วนะ วิธีการของผมเนี่ยคือผม จะมาร์กไว้ จะมีช่องที่ เราทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ ทีนี้ พอทำสัญลักษณ์เนี่ย ผมก็เริ่มต้นจากจุด 4 แล้วนะครับ ไม่เอาเป็นจุด 1 แล้วนะฮะ เพื่อว่าอะไรฮะ เพื่อว่าการทำสัญลักษณ์เนี่ย มันจะได้ไม่รบกวนกับจุดที่เราเลือกไว้นะครับ ทีนี้ทำยังไง นะครับ เดี๋ยว จะทวนก่อนว่า ความสูงหรือว่าความกว้างของช่องเนี่ยจะใช้จุด 4 ของบรรทัดบน แล้วก็จะใช้จุด 4 ตำแหน่งช่องที่ตรงกันของบรรทัดล่าง อันนี้คือความกว้างของช่องนะครับ ส่วนความยาวของช่องนะครับ ใช้จุด 4 ในช่องที่ 1 นะครับ ใช้จุด 4 ในช่องที่ 1 หลังจากนั้นไปถึงไหน ไปถึงจุด 4 ของช่อง 2 3 4ไปถึงจุด 4 ของช่องที่ 4 นะครับ ผมพูดไว้ประมาณนี้ เพื่อนๆจะสับสนหรือเปล่านะครับ เอาใหม่ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลย ตอนนี้ผมใส่กระดาษลงไปในสเลตเรียบร้อย นะครับ ช่องแรกผมจิ้มตรงจุด 4 ไว้ จุด 4 แล้วนะครับ หลังจากนั้นช่องนี้ไม่นับ นะครับ ช่องแรกนี่ผมไม่นับ ผมจะนับ 1 เอาตรงช่อง 2 1 ตรงช่อง 2 แล้วก็ 2 ตรงช่อง 3 3 ตรงช่อง 4 นะครับ และทีนี้ผมก็จิ้มเลยครับ ทวนใหม่นี้ ตรงช่องแรกผมจิ้มตรงจุด 4 ไว้เรียบร้อย หลังจากนั้นช่องแรกนี้ผมไม่นับแล้วนะครับ จะนับ 1 เอาตรงช่อง 2 1 2 3พอไปถึงช่อง 3 ผมก็จิ้มที่จุด 4 จึ๊ก อย่างนี้ได้แล้วนะครับ อันต่อไปก็เช่นเดียวกันครับ ช่องที่จิ้มเมื่อกี้ไม่นับ ช่องถัดไป 1 2 3 แล้วก็จิ้มตรงจุด 4 เป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกระทั่งจบบรรทัดนะครับเดี๋ยวผมนับต่อนะครับ 1 2 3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  แล้วก็ 1 2 3ทั้งหมด1แถวเนี่ยมี28ช่องนะครับ28ช่อง ทีนี้ ตรงที่ผมบอกว่า ทำสัญลักษณ์ไว้ตรงหัวแถวเนี่ยทำยังไงเอ่ย นะครับ ในแถวแรกบรรทัดแรกก็เห็นว่าผมไม่ได้ทำสัญลักษณ์อะไรเนี่ย ผมมาทำเอาแถวที่2ครับ ผมจิ้มเป็นตัว C นะครับตัว C ก็คือจิ้มจุด1กับจุด C ทำไมที่เลือกตัว C ก็ตัว C มันมีจุด C ด้วย เหตุผลที่เลือกก็อย่างนี้นั่นเองนะครับ คือตัวอักษรที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็นตัวอักษรที่มี จุด C ด้วย เพราะว่าเราจะได้ใช้ประโยชน์จากระยะห่างของจุด C นั่นเองนะครับ ทีนี้พอจิ้มอย่างนี้ไปเสร็จ ช่องที่1ไปเสร็จก็นับต่อเลย1 2 3พอไปถึง ช่องที่3ปุ๊บก็จิ้มที่จุด C นะครับ นับต่อเลยครับ1 2 3ไปถึงช่องที่3ก็จิ้มที่จุด C ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบบรรทัดนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็1 2 3จบไปแล้ว2บรรทัด บรรทัดที่3คือการทำสัญลักษณ์เนี่ยตรงหัวแถวนะครับ ผมจะทำสัญลักษณ์1ช่องแล้วก็เว้น1ช่องอย่างนี้ฮะ ช่องแรกผมไม่ได้ทำ ผมจะทำช่องที่2เป็นตัว C เมื่อตะกี้ ทีนี้ ช่องที่3ก็ไม่ได้ทำนะฮะ ก็จิ้มจุด 4 ธรรมดาธรรมดาเนี่ยฮะ1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วผมก็จิ้มจุด 4 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดบรรทัดนะครับ1 2 3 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 จบไปแล้ว3บรรทัดแสดงว่าบรรทัดที่1จิ้มจุด4เลยไม่มีสัญลักษณ์ของตัวอักษร แถวที่2มีสัญลักษณ์คือตัว C แถวที่3มีแค่จุด 4นะครับแถวที่4ผมจะทำสัญลักษณ์แล้วครับ ผมจะทำสัญลักษณ์ตัวอักษรที่มีตัว C ผมจะเอาตัว อะไรดี ผมจะเอาตัว D ครับเพื่อนๆครับตัว D 1 2 เอ๊ะผมพูดผิด1 4 5เป็นตัว D นะครับ หลังจากนั้น ผมก็ทำ ในช่องต่อไปเลย ไม่ใช่ในจุดถัดไปเลยก็คือนับไป1 2 3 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 1 2 3ผมทำไปแล้ว4บรรทัด นะครับ ระหว่างนี้ ผมก็ทำต่อในบรรทัดที่5ครับ1 2 3วิธีการก็เหมือนเดิมครับไม่ได้ทำสัญลักษณ์ตรงหัวแถว เริ่มตรงช่องที่1ตรงจุด4เลยนะครับแล้วก็นับต่อไป1 2 3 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 1 2 3เพื่อนๆครับตอนนี้ผมทำแถวที่5เรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปจะเป็นแถวที่6ตามที่พูดไว้เมื่อสักครู่ สัญลักษณ์ตอนหัวแถว ผมทำตัว C ตัว D ไปแล้วต่อไปผมจะทำเป็นตัว F นะครับ ตัว F 1 2 4นะครับ1 2 4คือหัวแถวทุกอันเนี่ยผมจะเลือกเอาตัวอักษรที่มีจุด C นะครับ เมื่อทำสัญลักษณ์ตรงหัวแถวเรียบร้อยลิ้นเริ่มจะพัน เมื่อทำสัญลักษณ์ตรงหัวแถวเรียบร้อย ตรงช่องที่จิ้มไปแล้วจุด4ไปแล้วผมไม่นับแล้วครับนับต่อก็คือ1 2 3พอ ไปถึงช่องที่3ที่นับไปผมก็จะใช้สไตลัสมาจิ้มจุดที่4นั่นเองนะครับ ผมคุยไว้ประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจตรงกันกับผมนะครับ ทีนี้ 4 ของช่องนี้ผมจิ้มไปแล้วผมไม่นับแล้วผมจะนับช่องถัดไป 1 2 3 พอไปถึงช่องที่ 3 ผมก็จิ้มจุด 4 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดึงสไตลัสขึ้นมาแล้วก็นับช่องถัดไปเลย 1 2 3 แล้วก็จิ้ม 1 2 3 แล้วก็จิ้มที่จุด 4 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 แล้วก็นับต่อ 1 2 3 แล้วก็จิ้มที่จุด 4 ก็เท่ากับว่าหมดบรรทัดแล้วตอนนี้ เพื่อนๆครับ ผมจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งว่าหมด บรรทัดไปอย่างนี้ ตัวอักษรที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้ CD FG นะครับ C D F G ก็จะใช้แค่4ตัวอักษรเนี่ยนะ เพราะว่ายังไงฮะ เพราะว่าผม ใช้1ช่อง เว้น1ช่องแล้วก็มาใช้1ช่องเว้น1ช่องมาใช้1ช่องอย่างนี้ฮะ ทั้งหมด มันมีกี่ช่องทั้งหมดมันมี27ช่องนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปหาตัวอักษรเอานะครับว่าตัวอักษรอะไรที่มีจุด4นะครับ ในคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ผมจะ พักประเด็นนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วทีนี้ พอแผ่นที่เราได้มาแล้วเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมาดูกัน เราก็จะได้ขนาดของช่องที่เราฝึกเขียนนะครับ ฝึกเซ็นนั่นเองนะครับ ขนาดของช่องที่เราใช้ฝึกเซ็น ใน1แถว นะครับเนื่องจากว่ามันจะมีอยู่28ช่อง เมื่อเรานับระหว่างจุด4ของช่องนี้กับจุด4ของช่องที่เราจิ้มในช่วงต่อไปเนี่ย ก็เท่ากับว่าระยะห่างตรงนี้มันมี3นะครับ พอ1แถวมันมี28ช่องเราก็ได้ระหว่างมาก็คือ9ระหว่างนั่นเองนะครับ9ระหว่าง ก็คือ20เดี๋ยว9คูณ3ก็เท่ากับว่า27บวก1นั่นเองนะครับ ทีนี้ใน1 1แผ่นของกระดาษ A4 เนี่ยทั้งหมดมันมี27แถว ตรง27แถวนี่แหละครับเราก็จะได้26ระหว่าง ทีนี้ใน1แผ่นของกระดาษ A4 เนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้9คูณ26นั่นเองนะครับ เราก็จะได้มาทั้งหมด1แผ่นกระดาษ A4 เนี่ยเราได้มา134ช่องของการฝึกเขียนนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้คำถามมาว่า ช่องที่เรากำหนดขึ้นเนี่ยมันเล็กไปไหมมันใหญ่ไปไหม จริงๆแล้วตอนที่เซ็นจริงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับ คนที่ออกแบบช่องเซ็นณขณะนั้นนะครับแต่โดยปกติเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงหรือว่าอาจจะเล็กกว่านี้อีกหน่อยนึงแต่ก็บวกลบทิ้งห่างไปไม่เยอะแล้วนะครับนี้ถ้าเกิดว่า1ช่องเนี่ย ที่ผมทำขึ้นเนี่ย เอา นิ้วโป้งไปวางมิดเลยนะฮะ มันไม่ได้ใหญ่นะฮะ ถ้าเกิดเอานิ้วชี้ไปวาง น่าจะพอดีพอดีถ้าเกิดเอาลายนิ้วมือของนิ้วชี้วางน่าจะพอดีพอดีแต่ถ้าเกิดเอานิ้วโป้งไปวางเนี่ย มิดเลยนะฮะ ถ้าเกิดเอาเหรียญ25 สตางค์มาวาง เกิดเอาเหรียญ25 สตางค์มาวาง ความกว้างของช่องเนี่ยเหรียญ25กลบมิดเลยครับ แต่ถ้าเกิดความยาวของช่องเนี่ย มีเหลือนะครับจุดเนี่ยโผล่อยู่ขอบของเหรียญ25เนี่ยไม่ได้กลบความยาวของช่องนะครับ ถ้าเกิดเราเอาวางแบบ ปึ้งลงไปตรงกลางพอดีเลยเนี่ย ดูเหมือนข้างล่างแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะล้นแนว นะครับ แต่จุดเนี่ย มีเหลือนะครับมีเหลือคือยังไงจุดเนี่ย ขอบของเหรียญไม่ได้ทับ ทั้ง4จุดเลยครับขอบของเหรียญ25 สตางค์ไม่ได้ทับนะครับ ทีนี้ถามว่าพอดีหรือยัง ก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงแล้วนะครับ ผมก็เลย เลือกที่จะฝึก เนี่ยตอนที่ผมซ้อมตอนที่ผมฝึกผมก็ใช้ช่องขนาดนี้แหละครับ เป็นการฝึกนะครับ เทคนิคการเขียนช่องเพื่อฝึกเซ็น ก็มีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูเนื้อหาอื่นๆกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ